ครับผมและในโอกาสนี้นะครับ เราจะเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมร้องเพลงไปกับเหล่าศิลปิน เอ เอฟ นะครับพร้อมกับทีมผู้บริหารนะครับ กับเพลงพอปีใหม่ขอเชิญทุกท่านร่วมร้องเพลงไปพร้อม ๆ กันเลยครับผม
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ สวัสดีวันปีใหม่ฟ้า ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องกันนี้เป็นปีชื่นชม แต่สุขสมนิยมยินดี กล่าววิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี สวัสดีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีวันปีใหม่มา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องกันนี้เพลงปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ขอเป็นวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาดวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมด้วยใจ ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี สวัสดีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ขอเสียงปรบมือด ให้กับกรรมการผู้บริหารของเราด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเหล่าศิลปินจาก True เอ เอฟ นะครับที่ได้ร่วมกันร้องเพลงพรปีใหม่พร้อมๆกันนะครับต้องขอขอบคุณคุณสุภานวิทย์เอี่ยมสกุลรัตน์นะครับกรรมการบริหารโครงการ Crystal Design Center นะครับที่วันนี้นะครับได้ให้เกียรติมากล่าวอวยพรแล้วก็ร่วมร้องเพลงพรปีใหม่นะครับเอาละครับในค่ำคืนของ CDC Countdown สองพันสิบเอ็ด นะครับหน้าที่ของผมคงจะหมดลงแล้วนะครับหวังว่าวันนี้ทุกท่านคงจะได้รับความสุขกลับบ้านไปอย่างเต็มที่นะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับปีกระต่ายทองอย่างนี้เพียงก็แล้วแต่นะครับฝากไว้ด้วยครับผม CDC Crystal Design Center แหล่ง hangout ดีไซน์ใหม่ของคนไทยแล้วก็รวมไปถึงชาวกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็แหล่งรวบรวมเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำนะครับจากต่างประเทศมากมายและช่วงนี้หมดหน้าที่กับผมแล้วนะครับผมเบิร์ต ภพังกรต้องขอลาไปก่อนขอมอบเวทีนี้ให้กับเหล่าศิลปินจาก True เอ เอฟ สวัสดีครับ